ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็พบกับนิทานกฎแห่งกรรมเช่นเคยนะคะ เรื่องราวของการก่อบาปสร้างเวร ทำให้ผู้อื่นได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์เล็กๆนะคะ ค่ะในวันนี้นะคะเราจะนำเสนอเรื่องราวของชายผู้หนึ่งนะคะ ชายผู้นี้นะคะ เขาเป็นพรานป่า เขาได้เคยทำกรรมเอาไว้นะคะ จนเขาได้หลงลืมกรรมที่เขาเคยก่อไปซะสนิท แต่ท่านผู้ฟังและน้องๆรู้ไหมคะว่า ผลกรรม เที่ยงตรงเสมอ และเขาก็รอคอยนะคะที่จะสนองผู้ที่ได้ก่อบาปสร้างเวรเอาไว้อย่างยุติธรรมที่สุด ค่ะลองฟังเรื่องราวของพรานป่าผู้นี้ดูนะคะ การก่อกรรมทำเข็ญกับเพื่อนมนุษย์หรือว่าสัตว์ต่างๆนั้นในขณะที่เขาลงมือทำ เขาอาจจะไม่ได้ยั้งคิด อาจจะเป็นเพราะว่าความขาดสติ หรือว่าทำไปเพราะความสนุกคึกคะนอง สนองตัณหาของตัวเองบนความเดือดร้อนลำเค็ญของผู้อื่น ต่อเมื่อกรรมนั้นนะคะได้ย้อนกลับมาสนองในวันใดวันหนึ่งแล้ว ชายผู้นี้ ก็ได้ฉุกคิดแล้วก็สำนึกผิด ซึ่งเวลานั้นนะคะ เขาก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรมันได้อีกแล้ว น้องๆลองฟังดูนะคะ ผมเคยเป็นข้าราชการอยู่กรมป่าไม้ อยู่ในจังหวัดที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่ง ที่นั่น เป็นป่าสงวนที่มีพืชพันธุ์ไม้ใหญ่น้อยนานาชนิด อีกทั้งสัตว์ป่าสารพัด ก็มีกระจายอยู่ทั่วไป นั่นเป็นเพราะว่า ยังไม่มีการตัดไม้ทำลายป่า และก็การล่าสัตว์ที่ลักลอบทำกันแบบล้างผลาญเช่นยุคปัจจุบัน ในสมัยนั้น ผมยังคึกคะนองแล้วก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเกี่ยวกับเรื่องบาปบุญคุณโทษเท่าไหร่นัก ผมเคยคิดว่า ผมได้ใช้ชีวิตในวัยหนุ่มโสดค่อนข้างคุ้มค่า ทั้งเที่ยวเตร่ กินเหล้า เคล้าผู้หญิง หรือว่าเล่นการพนันเป็นกิจวัตร เพราะว่าเงินทองมันหามาได้ง่าย โดยแทบจะไม่ได้ใช้เงินเดือนเลย และผมจะเล่าอย่างไม่อายเลยว่า ผมเคย แม้กระทั่ง แอบย่องเข้าไปปลุกปล้ำลูกสาวชาวบ้านชาวป่า คนแล้วคนเล่าตามแต่สถานการณ์ เพราะผมคิดว่า พวกเธอและพ่อแม่นั้น มันเป็นแค่คนที่ไม่มีความรู้ไม่มีปากมีเสียงอะไร ที่จะมาหือกับข้าราชการที่มีกฎหมาย มีพรรคพวกอยู่ในมืออย่างผม โดยที่ผมไม่ได้รู้สึกสำนึกบาปเลย เมื่อมีปัญหาเดือดร้อนขึ้นมา ผมก็สามารถเคลียร์ได้ทุกอย่าง เพราะว่าผมมีเส้นสาย มีเจ้านายคอยคุ้มหัวอยู่ แม้ว่าต่อมา ผมจะแต่งงานแล้วก็มีลูกสาวหนึ่งคนแล้ว แต่ความประพฤติเสเพลก็ยังไม่ลดลงไปเลย ในสมัยนั้น ผมต้องทำหน้าที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ คอยต้อนรับเจ้านายที่มาจากกรุงเทพ ด้วยการจัดหาทุกสิ่งทุกอย่าง มาบำรุงบำเรอความสุข ความสะใจให้เจ้านาย ไม่ว่าจะเป็นเด็กสาวๆบริสุทธิ์ ลูกสาวชาวบ้านชาวป่า หรือว่าการล่าสัตว์ที่พวกเขาโปรดปราน เพื่อที่เจ้านายจะได้รักแล้วก็เมตตา มันจะทำให้หน้าที่การงานของผมพลอยก้าวหน้าไปด้วย ผมเป็นข้าราชการที่ก้าวหน้าเร็วมาก โดยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการส่งสวย ทั้งชีวิตคน แล้วก็ชีวิตสัตว์ป่า ไม่ว่าจะเป็นเก้ง กวาง เสือ หมี ที่มีอยู่เกลื่อนป่า ในวันหนึ่ง เจ้านายผมก็ได้โทรศัพท์มา เขามาแจ้งล่วงหน้าว่าจะมาตรวจราชการ ซึ่งเป็นที่รู้กันภายในว่า จะเป็นการมาแสวงหาความสุขส่วนตัว ด้วยการล่าสัตว์ในวันสุดสัปดาห์นั่นเอง ผมรู้ดีว่าจะต้องทำยังไงบ้าง โดยเฉพาะคราวนี้ เจ้านายบอกว่า เขาอยากได้เขากวางสวยๆ ไปติดโชว์พรรคพวกด้วย ผมจึงได้นัดหมายให้ลูกน้องขาประจำที่เป็นพรานป่า เตรียมตัวไว้ให้พร้อม เมื่อคณะเจ้านายเดินทางมาถึงในบ่ายของวันศุกร์ ผมก็ไปต้อนรับที่สถานีรถไฟ แล้วก็เตรียมตัวพาพวกเขาเข้าป่าเลย โดยไม่ต้องแวะพักที่บ้านพักรับรองก่อน เจ้านายบอกว่า ไม่อยากเสียเวลา เรื่องที่พักค้างอ้างแรมในป่านั้น ผมจึงได้ให้ลูกน้อง ได้ช่วยกันปลูกกระท่อมถาวรเอาไว้เลย ในทำเลที่เหมาะสม แล้วก็ค่อนข้างจะปลอดภัย คณะของเจ้านายได้มากันห้าคน รวมทั้งลูกสาวเจ้านายก็ตามมาเที่ยวด้วย เธอมีอายุพอๆกับลูกสาวของผม คือประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ปี เจ้านายก็เลยให้ผมพาลูกสาวไปด้วย เพื่อจะได้เป็นเพื่อนคุยกันบ้าง ก่อนพลบค่ำ พวกเราทั้งหมดก็ได้เดินทางด้วยเท้าเข้าป่ากัน กะว่าเมื่อไปถึงกระท่อมที่พักก็จะค่ำพอดี ในระหว่างที่เดินทางกันอยู่นั้น ผมได้สังเกตเห็นว่า สายตาของเพื่อนเจ้านาย จะแอบมองลูกสาวของผมบ่อยครั้ง จนผมเริ่มจะอึดอัด ผมรู้ว่า สายตาแบบนี้มันไม่น่าไว้ใจเลย แต่ก็คิดว่าถ้าหากจะต้องมีการแลกกันด้วยชีวิต ผมนี่แหละ จะแลกเองเพื่อปกป้องลูกสาวสุดที่รักของผม ในคืนนั้น เราได้พักค้างที่กระท่อมดังกล่าว ซึ่งมีห้องแบ่งเป็นสัดส่วนอยู่สี่ห้อง ลูกสาวผมกับลูกสาวเจ้านายนอนด้วยกันในห้องหนึ่งต่างหาก ตอนที่สาวน้อยทั้งสองคนพากันไปอาบน้ำในลำห้วย ที่อยู่ใกล้ๆสายตาของเพื่อนๆ เพื่อนๆเจ้านายที่มองตามไปนั้น ผมดูแล้ว มันฉายแววหื่นออกมาอย่างเห็นได้ชัด แล้วมันก็ทำให้ผมสังหรณ์ใจ แล้วก็อดคิดไม่ได้ว่า อาจจะต้องมีการแลกชีวิตกันบ้างละคราวนี้ ยิ่งในตอนนอนก็คอยดูว่าห้องของลูกสาวจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ทำเอาผมนอนไม่ค่อยเต็มที่เลย แล้วสำนึกหนึ่ง มันก็ได้ผุดขึ้นมาในห้วงของความคิด นี่เราเป็นพ่อนี่นะ เราห่วงลูกสาว เราห่วงชีวิตของเด็กที่ได้ชื่อว่าเป็นลูกที่เราได้เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ความเป็นพ่อ ความรัก ความผูกพัน ก็ไม่อยากให้ใครมารังแกลูกสาวของเรา มันเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วมันก็คงไม่ต่างไปจากลูกสาวของชาวบ้านป่าเหล่านั้น ที่ผมเคยเข้าไปทำร้ายพรหมจรรย์ของพวกเธอเอาไว้ พ่อแม่ของเด็กเหล่านั้น ก็คงจะเสียใจ และก็ปวดร้าวใจมากเพียงไหน แล้วผมก็เริ่มรู้สึกเสียใจเป็นครั้งแรก จนเช้าของวันใหม่ เราก็เริ่มออกเดินทาง ก็กะว่าจะไปหุงหากินมื้อเที่ยงในป่า คณะของเราก็ได้เดินลึกเข้าไปทุกขณะ เวลาผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้ว แต่วันนี้มันก็แปลกที่เรายังไม่เห็นสัตว์ป่าอะไรพอที่จะให้ยิงได้เลย เจ้านายเริ่มหงุดหงิด แต่แล้ว มันก็เหมือนกับโชคช่วย เมื่อเดินต่อไปอีกราวยี่สิบนาที พวกเราก็มองเห็นกวางฝูงหนึ่ง ราวหกถึงเจ็ดตัว มันกำลังเล็มหญ้าอ่อนอย่างเพลิดเพลินอยู่ข้างหน้า ต้นหญ้าสูงเลยขาของมันไปเล็กน้อย ความที่เราอยู่ใต้ลม พวกมันก็เลยไม่รู้เรื่องไม่ได้กลิ่น นายพรานได้ทำสัญญาณมือให้เบาๆ แล้วเราก็ย่องเข้าไปใกล้ๆ เพื่อนของเจ้านายคนหนึ่งอดรนทนไม่ไหว เพราะว่าคันไม้คันมือมานาน ก็เลยลั่นกระสุนออกไป โดยที่นายพรานห้ามไม่ทัน ลูกกระสุนได้พุ่งตรงเข้าเจาะทะลวงที่ขาหลังด้านซ้ายของกวางเคราะห์ร้ายตัวหนึ่ง ทำให้มันกระตุกแล้วก็ทรุดฮวบลงไป พอกวางที่เหลือ พวกมันก็ต่างตกใจ แล้วก็วิ่งแตกกระเจิงหนีไป ทันทีที่สิ้นเสียงปืน และพวกเรายังไม่ทันได้ขยับจะเข้าไปดูกวางตัวที่ถูกยิงแม้แต่น้อย ก็ปรากฏว่า มันมีเงาของอะไรอย่างหนึ่ง วูบวาบอยู่เหนือหัวของพวกเรา มันกระโจนพรวดเข้ามาที่เพื่อนเจ้านายคนที่ลั่นกระสุนปืนคนนั้น ทุกคน ไม่มีใครทันระวังหรือว่าป้องกันตัวเลย เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกระทันหัน ทุกคนพากันแตกกระเจิงด้วยความตกใจสุดขีด บ้างก็ล้มลุกคลุกคลานไปคนละทิศละทาง ส่วนตัวผมนั้น ก็ได้พาลูกสาว ลากเข้าไปแอบอยู่ที่โขดหินใกล้ๆนั้น และแล้ว ในท่ามกลางความชุลมุนฉุกละหุกอยู่นั้น ทุกคนก็ได้เห็น แล้วก็ตกใจจนแทบช็อกคาที่ เพราะนั่น มันเป็นเสือลายพาดกลอนตัวมหึมา มันกำลังรอจังหวะโอกาสที่จะสังหารเหยื่อมันเหมือนกัน แล้วมันก็คงเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของพวกเราอยู่นานแล้ว เจ้าเสือร้าย ตะปบโดนเข้าที่ขาซ้ายของเพื่อนเจ้านายคนนั้น แต่โชคยังดี ที่นายพรานตาไว ตะโกนเตือนขึ้นมาก่อน เขาจึงกระโดดหลบทัน ไม่อย่างนั้น ก็คงจะโดนเข้าที่ซอกคออย่างแน่นอน เจ้านายได้ตั้งสติได้ก่อนใคร ลั่นกระสุนเปรี้ยงออกไป กะว่าจะหยุดเสือร้ายตัวนั้น แต่ปรากฏว่า มันโดนเข้าที่หน้าขาของมัน แล้วก็ทำให้มันตกใจทรุดล้มลงด้วยความเจ็บปวด แล้วก็ดิ้นกระตุกลุกขึ้นมาจนได้ ก่อนที่ใครจะทันได้ยิงซ้ำ มันก็กระโจนหนีเข้าป่าทึบ เอาตัวรอดไปได้อย่างหวุดหวิด เล่นเอาเจ้านายหัวเสีย แล้วก็สบถออกมาอย่างเสียดายที่ยิงมันไม่ตาย ผมได้เห็นนายพรานหน้าซีด แล้วก็บอกว่า ถ้ายิงเสือแล้วไม่ตาย แล้วถ้ามันได้รับบาดเจ็บ มันจะเป็นสัตว์ที่น่ากลัวมากที่สุด เราได้ตรวจดูแผลของเพื่อนเจ้านาย ขาซ้ายเหวอะไปแถบหนึ่ง จนเห็นกระดูกขาเวอร์เขาได้เสียเลือดไปมากจนหน้าซีด เหงื่อแตกพลั่ก แล้วก็มีสีหน้าหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด ผมเห็นแล้วก็รู้สึกอาการของเขาน่าเป็นห่วงมาก ความหวาดกลัวเริ่มจู่โจมเข้าจับจิตจับใจของแต่ละคน มาถึงตอนนี้ ความเห็นของแต่ละคนเริ่มจะแตกแยกกันแล้ว เพื่อนของเจ้านายทั้งหมด รวมทั้งคนเจ็บด้วยก็ต้องการที่จะกลับไปพักในตัวอำเภอเพื่อรักษาแผลก่อน แต่ทว่าตัวเจ้านายเอง ไม่อยากกลับ เพราะว่ากวางตัวที่ยิงไปแล้ว มันมีเขาที่สวยงามจับใจเขามาก ด้วยกิเลสความอยากมีอยากได้ เขาก็เลยสั่งให้เพื่อนสองคนพาคนเจ็บไปหาหมอก่อน ส่วนตัวเขากับเพื่อนอีกคน จะออกตามล่ากวาง ลูกสาวเจ้านายจะขอกลับด้วย และลูกสาวผมก็อยากจะกลับเพราะรู้แล้ว ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายไปตามกวางอย่างเดียว แต่อาจจะได้รับอันตรายเพราะว่าถูกล่าจากเสือบาดเจ็บตัวนั้นด้วย แต่ว่าตัวผม ก็ไม่ยอมปล่อยให้ลูกสาวกลับบ้านไปแน่ๆ เพราะว่าเพื่อนเจ้านาย ที่สายตาหื่นกามคนนั้น ก็จะกลับไปด้วย แล้วกลางทาง ถ้าไม่มีคนคอยช่วยเหลือ มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นที่ไม่ดีขึ้นมาก็ได้ ผมจึงต้องเอาลูกสาวไปกับผมด้วย ให้เธออยู่ใกล้ๆมันค่อยอุ่นใจหน่อย คิดว่าพอตามกวางเสร็จแล้วก็จะรีบกลับ ไอ้เสือร้ายตัวนั้น มันอาจจะยังไม่ทันย้อนกลับมาล้างแค้นพวกเรา เพราะว่าอาจจะเจ็บแผลอยู่ก็เป็นได้ ตกลงว่าผมกับลูกสาว นายพรานแล้วก็เจ้านายกับเพื่อนอีกคน ก็ได้เดินตามรอยเลือดของกวาง ตัวที่ถูกยิงไปเรื่อยๆ แล้วก็ลึกเข้าไปทุกที จนนายพราน เริ่มหันซ้ายหันขวาด้วยความระแวงอยู่บ่อยๆ ถึงแกจะเป็นพรานป่าที่ชำนาญ แล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็งมาก แต่ป่า มันก็คือป่า ที่มีมนต์ขลังน่าหลงไหล แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีมนต์มายาอานุภาพประหลาด พอที่จะทำให้คนที่ชำนาญป่าหลงทางได้ง่ายๆ ใช่แล้ว ผมคิดว่า เราเริ่มจะเดินหลงทางออกจากแนวเดิมที่เราเคยเดินมาแล้ว พอในพรานพูดเปรยๆขึ้นมาว่า พวกเราอาจจะมาผิดทางแล้ว เจ้านายก็ฉุนเฉียว พร้อมกับตะคอกเอาอย่างอารมณ์เสีย แล้วก็สั่งให้เดินหน้าต่อไป วันนี้ถ้าไม่เจอกวาง จะไม่มีใครได้กลับเลย ผมเองในตอนนั้น ก็ไม่รู้ว่าผีหาซาตานตนไหน มันดลใจให้ต้องตามใจเจ้านาย จนพวกเรา ได้เดินลึกเข้าไปทุกที แล้วในที่สุด โชคก็เข้าข้างเรื่องหนึ่ง คือเราเจอกวางตัวนั้น นอนจมกองเลือดอยู่ แต่มันยังไม่ตาย มันยังนอนหายใจระรวย อย่างสิ้นแรงอยู่ข้างพุ่มไม้ เบื้องหน้าของเราทุกคน เจ้านายผมตาลุกวาวด้วยความลิงโลด เขาได้เล็งปืนไปที่กวางเคราะห์ร้าย พร้อมกับลั่นกระสุนออกไป กวางมันดิ้นพล่าน แล้วก็กระเสือกกระสนหนีตายเป็นพลวัน และเขาก็เดินตรงรี่ไปที่กวางตัวนั้น แล้วก็เอาพานท้ายปืน ฟาดกระแทกเข้าไปที่หน้าอก ลำตัว แล้วก็ซอกคอของกวางอย่างรุนแรงหลายครั้งด้วยกัน โดยมีเพื่อนของเขา คอยซ้ำอยู่ข้างๆด้วย ปากก็ร้องตะโกนด้วยความโกรธว่า ไอ้กวางบัดซบ เอ็งเก่งนักหรือไง นี่แน่ ดันหลบลูกปืนกูได้ ต้องเอามันให้ตาย แล้วเจ้านายก็เรียกผมให้เข้าไปช่วยอีกคนหนึ่ง เพราะว่ากวางมันยังดิ้นไม่หยุด ผมได้วิ่งเหยาะๆเข้าไปหา พร้อมกับเล็งปืนเพื่อจะยิง แต่เจ้านายห้ามไว้ อย่ายิง กูจะทรมานมันให้ตาย ตีมันให้ตายไปเลย มันเสือกทำให้กูเหนื่อย เพื่อนกูเกือบจะโดนเสือกินไปแล้ว ตีมัน ตีมันอีก ผมก็เลยต้องเข้าร่วมทำร้ายสัตว์บาดเจ็บตัวหนึ่ง ที่มันไม่มีทางต่อสู้เลย กวางเคราะห์ร้ายตัวนั้นถูกฟาด ถูกกระทืบ จนเนื้อตัวน่วมเละ มันทั้งร้อง ทั้งดิ้นอย่างสุดชีวิตเพื่อหนีความตาย และด้วยสัญชาตญาณเอาตัวรอดของสัตว์ เจ้ากวางเคราะห์ร้าย มันก็ได้ฮึดขึ้นมา เป็นฮึดสุดท้าย มันทะลึ่งพรวดขึ้นมา แล้วก็สะบัดตัวอย่างรุนแรง เสี้ยววินาทีนั้นเอง ที่มันทำให้ผม ได้จดจำไปจนวันตาย เพราะว่าเขาที่สวยงามของกวางตัวนั้น มันได้สะบัดโดน กล่องดวงใจของผมอย่างเต็มที่ ของรักของหวง ได้ขาดกระจุยออกไปทันที ผมได้แหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดสุดชีวิต ก่อนที่จะหน้ามืด ทรุดล้มลง แล้วผมก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ผมไม่รู้ ผมฟื้นขึ้นมาอีกทีท่ามกลางความเจ็บปวด ตรงหว่างขาชุ่มไปด้วยเลือด นายพรานเป็นคนให้ผมขี่คอสลับขี่หลังเพื่อเดินทางกลับ ผมได้เหลือบไปมองลูกสาว ที่ได้เดินร้องไห้ตามอยู่ข้างๆ ด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ผมไม่น่าพาเธอมาลำบากด้วยเลย แต่เมื่อมองไปที่เจ้านาย เขากลับเพลิดเพลินแล้วก็ชื่นชมอยู่กับหัวของกวาง ที่เพิ่งจะตัดมาสดๆปากก็พูดพร่ำกับเพื่อนถึงเรื่องที่จะเอาเขากวางไปแขวนโชว์เพราะความสวยงามของมันโดยเขาไม่ได้สนใจผมเลยแม้แต่น้อย ชรอย เคราะห์ร้ายของพวกเรา มันยังไม่หมดสิ้น เมื่อเดินมาได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่นัก พวกเราก็ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มคนสี่คน ซึ่งมีอาวุธครบมือ ตอนแรก นายพรานก็ใจชื้น นึกว่าเป็นพรรคพวกตามมาช่วย แต่กลับเป็นว่า ไม่ใช่ เพราะมันเป็นใครก็ไม่รู้ นายพรานก็ไม่รู้จักเลย แต่ละคน หน้าตาทะมึงทึงเหมือนกับจะกินเลือดกินเนื้อ อาจจะเป็นเพราะว่า พวกเราได้เดินเลยข้ามเขตมามากแล้วก็เป็นได้ และยังไม่ทันที่คณะของเรา จะพูดว่าอะไรต่อ ชายกลุ่มนั้น ก็ได้ยกปืนเล็งตรงมา และก็บอกให้ทุกคนวางอาวุธ ตอนนั้นพวกเราไม่มีทางที่จะต่อสู้ได้เลย นายพรานกับผม ก็กำลังทุลักทุเลจะตายไม่ตายแหละ เจ้านายกับเพื่อนก็กำลังช่วยกันหามหัวกวาง ที่เพิ่งล่ามาได้ แต่เมื่อมีปืนเล็งตรงมา พร้อมกับคำขู่ พวกเราจึงไม่อาจขัดขืน ส่วนลูกสาวของผมนั้น เธอกำลังยืนตัวสั่นงันงกด้วยความหวาดกลัว ผมเห็นแล้ว ก็อยากจะร้องไห้ เพราะนึกสงสารลูกขึ้นมาสุดชีวิต หนึ่งในพวกนั้นเดินมาที่ผมพอมันรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็หัวเราะเยาะถากถางผมยกใหญ่ แล้วก็พูดว่า เป็นไงล่ะ ไอ้นั่นของเอ็งน่ะขาดไปแล้วหรือไง แล้วอย่างเงี้ยจะอยู่ไปทำไมวะขำจริงๆเว้ยพวกเรา แล้วพวกมันทั้งหมด ก็หัวเราะกันครื้นเครง ผมกำลังปวดแผลเกินกว่าที่จะกระดิกตัวต่อต้านอะไรพวกมันได้ แต่ที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ พวกมัน ได้เล็งสายตาไปที่ลูกสาวของผมอย่างหื่นกระหาย แล้วพวกมัน ก็ได้จับผมและพวกเรามัดเอาไว้ ผมหายใจระรวยเจ็บปวดแผลอย่างที่ไม่มีความเจ็บปวดใดมาเทียบได้เลย มันเหมือนจะขาดใจตายแต่ไม่ตาย แต่ที่ผมจะตายด้วยความเสียใจ อย่างที่ไม่มีสิ่งใดในโลกมาเทียบเทียมได้ก็คือ พวกมันทั้งหมด ได้พากันรุมข่มขืนลูกสาวของผมต่อหน้าต่อตา ครั้งแล้วครั้งเล่า จนลูกสาวของผมยับเยินจากการกระทำ ที่มันไม่ต่างจากสัตว์ป่าเลย เธอร้องไห้จนน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด แล้วต่อมา เธอก็ฟุบสลบไปต่อหน้าต่อตาผม เพราะไม่อาจทานทนต่อความทารุณป่าเถื่อน ของไอ้พวกสัตว์ป่านรกเหล่านั้นได้ ในห้วงแห่งนาทีนรกนั้น ก็คงจะไม่มีใครเจ็บปวดรวดร้าวเท่ากับผมอีกแล้ว หัวใจของพ่อ มันแตกสลายยับเยิน จนไม่มีชิ้นดีแล้ว ภาพทุกภาพทุกกิริยาอาการ เสียงกรีดร้องโหยหวนของลูก เลือดสดๆอาการดิ้นทุรนทุราย แล้วก็น้ำตาทุกหยาดหยดของลูกสาวผม มันได้ติดตรึงอยู่ในความทรงจำของผม ตราบเท่าทุกวันนี้ นี่หรือ มันคือผลกรรม ที่เกิดจากการกระทำที่ผมได้เคยทำไว้ กับเด็กสาวชาวบ้านอย่างนั้นหรือ แต่เรื่องความเลวร้ายมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ เจ้าเสือบาดเจ็บตัวนั้น มันดันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ จู่ๆมันก็ย่องเข้ามาจนถึงตัวผมแล้ว มันกระโจนพรวดเข้าจู่โจมพวกคนเลวทรามกลุ่มนั้น จนพวกมันทั้งหมดแตกกระเจิงหนีตายกันจ้าละหวั่น แต่แทนที่เสือร้าย จะวิ่งไล่กวดพวกมันไป มันกลับหันมาเล่นงานพวกเราอีก แต่พวกเราก็หนีไปไหนไม่ได้เพราะว่าได้ถูกมัดอยู่อย่างแน่นหนา คนแรก ที่โดนเล่นงาน ก็คือเพื่อนเจ้านาย เจ้าเสือร้ายมันอ้าปากแยกเขี้ยว แล้วก็ขบกราม กัดเข้าที่คอจนเกือบขาด เพื่อนของเจ้านายผม ขาดใจตายในทันที คนต่อมาคือเจ้านายของผม เขาถูกเสือกัด จนไม่มีชิ้นดี มันได้หันมาทางผม แล้วมันก็ตะปบเข้าที่หน้าผมทันที แต่ผมดันหลบทันยังไงก็ไม่รู้ กรงเล็บของมัน จึงพลาดมาโดนที่หัวไหล่ของผมจนเป็นแผลฉกรรจ์ ผมคิดว่า ผมคงตายแน่ แต่ใจหนึ่ง ก็กลับยินดี ว่าตายตายไปสักก็ดี เพราะว่าผมทั้งเจ็บ ทั้งทรมานจิตใจ ที่ลูกสาวโดนข่มขืนจากพวกชั่วเดนนรก แล้วก็เจ็บปวดแสนสาหัส จากบาดแผลที่โดนเสือเล่นงานเอา แต่ผมก็รู้สึกแปลกใจตัวเองเป็นนักหนาว่า ทำไมผมถึงได้ทนจนป่านนี้ หรือว่านรก จะแกล้งให้ผมต้องทนอยู่เพื่อดูความเจ็บปวดของตัวเองให้ถึงที่สุดซะก่อน จึงค่อยตายกันแน่ ต่อมา ผมก็รู้สึกหน้ามืด ตาค่อยๆพร่ามัวแล้วก็หรี่ลง เวียนหัวจนอยากจะขย้อนอาเจียนออกมา แล้วก็ตัวสั่นหนาวเหน็บ ในแวบหนึ่ง ผมพลันคิดถึงลูก แล้วก็นึกสงสารลูกจับใจ แต่ก่อนที่ผมจะสิ้นสติไปนั้น ผมก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สามสี่ นัด ผมมาฟื้นคืนสติอีกครั้งที่โรงพยาบาล เนื้อตัวหน้าตาเต็มไปด้วยผ้าพันแผลแบบมัมมี่ นางพยาบาลบอกว่า ผมสลบสลายไปตั้งหกวันกว่าที่จะฟื้นคืนสติกลับมา ผมยังนึกอยู่ว่า ผมไม่น่าฟื้นขึ้นมาเลย มารู้ภายหลัง ว่าที่ผมรอดตายกลับมาได้ ก็เป็นเพราะว่า พวกเพื่อนๆของนายพรานตามไปเจอ แล้วก็ช่วยกันยิงเสือจนตาย แล้วเขาก็ช่วยกันหามผมกับทุกคนออกมาจากป่าอย่างทุลักทุเล ส่วนเจ้านายผม ตาบอดไปข้างหนึ่ง แล้วก็ต้องนอนดิ้นทุรนทุรายเหมือนกวาง ที่โดนเล่นงานอย่างทารุณ ส่วนลูกสาวผมนั้น เธอประสาทเสีย หวาดผวา คุ้มคลั่ง ไม่เป็นผู้เป็นคน ตัวผมเอง ก็ต้องกลายเป็นคนพิการ ไม่มีอวัยวะเพศ ที่เคยทำลายความสาวของเด็กสาวชาวบ้านไปหลายสิบคน เส้นเอ็นไหล่ซ้ายขาด กระดูกสันหลังหัก ตอนที่เสือเข้ามาฟัด แล้วก็บ่อยครั้ง ที่ผมจะต้องดิ้นทุรนทุรายเวลาเจ็บปวดแผล มันคงเหมือน กวางเคราะห์ร้ายตัวนั้น ที่มันคงจะเจ็บปวดไม่น้อยเหมือนกัน ผมต้องนอนสมรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานเกือบสองเดือน ก็ได้มีเวลาคิดทบทวน ถึงเรื่องต่างๆไปสารพัด ผมเชื่อแล้วว่า บาปกรรมนั้นมันมีจริง เวลาที่มันยังไม่ส่งผล ก็ดูเหมือนว่า มันจะไม่มีอะไร แต่ถึงเวลาที่กรรมตามมาสนองแล้ว ผลของมัน ช่างโหดร้ายทารุณยิ่งนัก ตอนนี้ ผมยังไม่มีสิทธิ์ตาย เพราะผม ก็คงยังต้องอยู่ชดใช้หนี้กรรมเก่าต่อไป ด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัส ทั้งกายและใจ นี่เอง ที่เขาเรียกกันว่า กฎแห่งกรรม จบแล้วนะคะคุณผู้ฟังและน้องๆคะ น้องๆเห็นไหมคะว่า เมื่อบาปยังไม่ให้ผลนะคะ คนก็คิดว่าบาปนั้นไม่มีตัวตน แต่เมื่อใดแล้วนะคะ ที่ผลแห่งบาปหรือว่าผลแห่งกรรมนั้น ตอบสนองคืนกลับมาหาคนผู้นั้นเมื่อไหร่ ไม่มีใครปฏิเสธกฎแห่งกรรมที่เที่ยงแท้แน่นอนได้เลยสักคน
ถ้าตนนั้นก่อเวร